ขบวนพาเหรดในชุดสีขาวที่มาพร้อมกับดนตรีจังหวะแซมบ้าค่ะ อาจทำให้หลายคนคิดว่าเอ๊ะนี่เข้าสู่บรรยากาศการเฉลิมฉลองของเทศกาล Carnival แล้วหรือเปล่านะคะ หากนี่เป็นเพียงการเตรียมตัวค่ะคุณผู้ชม คือเขาเตรียมตัวทำความสะอาดถนนสำหรับงาน Carnival แห่งเมือง Rio de Janeiro เท่านั้นนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าจะสนุกสนาน อย่างนี้นะคะก็เป็นแค่การเตรียมตัวยังรื่นเริงกันขนาดนี้วันจริงจะขนาดไหนนะคะ เทศกาล Carnival จะจัดขึ้นวันที่ 20-30 เมษายนนี้ค่ะไฮไลท์สำคัญคือเราจะได้เห็นการเดินขบวนของโรงเรียนแซมบ้าชื่อดังนะคะวิราโดโรที่นักแสดงทุกคนค่ะจะอยู่ในชุดสีแดง มาออกสเต็ปแซมบ้าสร้างสีสันให้กับขบวนพาเหรดบนท้องถนน หลังจากที่ไม่ได้วาดลวดลายกันมานานหลายปีนะคะเพราะว่าการระบาดของโควิด -19 ค่ะ งาน Carnival แห่งเมือง Rio de Janeiro ถือว่าเป็น Carnival ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะจัดขึ้นในช่วงก่อนการถือศีลของศาสนาคริสต์ตั้งแต่ปี 1723 ค่ะ อย่างไรก็ตามผลกระทบจากโรคโควิด -19 ทำให้งานนี้ต้องยกเลิกไปในปีที่แล้ว และแม้ปีนี้จะล่าช้ากว่ากำหนดการเดิมนะคะ หากการจัดในสถานการณ์โควิดที่ดีขึ้นในบราซิลก็ทำให้สถานการณ์นี้สามารถกลับมาจัดงานได้ปกติค่ะ